เพื่อนๆ ครับ เนี่ย คลิปนี้เพื่อนส่งมาให้ดูครับ เครื่องปั่นไฟพลังงานหมุนเวียนสะอาด เฮ็ดให้แหน่ช่างวิทย์ เพิ่นว่า มันสิเฮ็ดได้บ่ ผมก็บ่มีความรู้นี่ เฮ็ดจั่งใดนี่ เนี่ย เปิดพัดลมได้ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ไม่มีสายนะนี่ ไม่มีสาย ไม่มีสายไฟใดๆ ทั้งสิ้น เห็นไหมเพื่อน เพื่อนเขาก็เลยมาถามว่าช่างวิทย์นี่ทำแบบนี้ให้หน่อย ผมก็ทำไม่เป็นหรอก โอ้ เห็นไหม โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้อง บ่ต้องใช้ไฟหลวงเลย เฮาถ้าเฮ็ดสำเร็จเนี่ย ม่วนคักหลาย วัสดุได้จากกิ้งล้อจักรยานฮ้างนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ม้างออก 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 พ่นสีด้วยความสวยงามพี่น้อง พ่นสีด้วยความสวยงาม อันต้องมีฝีมือในการออก การตอก การใช้เครื่องมือซะเด้พี่น้อง อันเอาลูกปืนใส่ให้มันหมุนม่วนว่าต่อไป แล้วทีนี้ อันหม่องนี้สิใส่สายพานว่าต่อไปพี่น้อง จะใส่สายพานนะครับ นี่เห็นบ่ โอ้ย แม่นถังสีมาจั่งใดน้อนี่ก็ได้ <laughs> นะครับ นายเห็นไหม เนี่ยยังไม่ได้ซื้อเลย อุปกรณ์เหลือใช้นี่ หัวแรงนี่เจาะรูเลย นี่เห็นไหม เจาะรูเลยแบบนี้เนี่ย โอ้ย มันคักแต่ว่า โอ้ เนี่ยเห็นไหม โอ้ย ม่วนแล้วพี่น้อง ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว ม่วนแล้วพี่น้อง ม่วนแล้ว นี่เห็นบ่ หลักใหญ่ใจความอยู่หม่องอันนั้นตัวเนี่ย อันอยู่หม่องอันหยังก็ อันนั้นหยังก็ลูกปืนนั่นน่ะ อ้วน ตรงเนี้ย โอ้ย คักได้แบบนี้ อ้วน หมุนดี อันอุปกรณ์แปลงไฟ อุปกรณ์แปลงไฟก็มีหม้อแปลงอันลูกเล็กๆ แบบนี้หมดแล้ว สำหรับในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นไอ้มอเตอร์ มอเตอร์เนี่ย ถ้าปล่อยไฟเข้าไปมันจะหมุน แต่ถ้าเกิดว่าหมุนมันจะมีไฟออกพะนะ นั่นน่ะ เนี่ย ใส่ได้เว้ย แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใช้กับพัดลมบ้างมันจะเป็นอย่างไร ต่อสายเข้าพัดลมพี่น้องเอ๋ย ต่อสายเข้ากัน ต่อสายเข้ากัน อ๋อ โอ้ย ได้ผลเว้ย เฮ้ย ได้ผล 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 พี่น้อง ได้ผล เอาสว่านหมุนดู มันก็ทำให้พัดลมหมุนด้วย เออเว้ย ถ้าได้รอบเท่าที่ต้องการพะนะ เอ้ย มันเข้าท่าเด้อวะ นี่ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็สำหรับใส่สายพานพะนะ โอ้ย พี่น้อง อุปกรณ์เหลือใช้ทั้งนั้นเลย และทีนี้ไอ้การต่อสายก็ไม่มีอะไรมากครับ เห็นไหม ต่อสายเข้าหม้อแปลง โอ้ย อันนี้สิเฮ็ดสายพานเด้ดิ นี่ ยางในนี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ย สายพานก็ได้ ได้การเลยบาดนี้ อันน่ะ เห็นไหมครับ เย็บ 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 ได้สายพาน นี่เอามาใส่ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ ทีนี้ก็ติดตั้งขวดได้บาดนี้ อันแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำให้เต็มเด้ขวดเนี่ย นี่ เอาติดตั้งอย่างนี้เด้นี่ โอ้ย ทำมุมกี่องศาก็ว่ากันไปตามที่มองดูนี่นะพี่น้องเอ้ย เห็นไหมฮะ เวลายามมันหมุนไปน้ำมันก็สิไหลมา โอ้ย เกิดเป็นน้ำหนักหมุนไปอย่างติดต่อเนื่องเลยนี่ ความหมายเพิ่นนี่ เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่ง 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 น่า หมุนไปไม่มีหยุด มาเบิ่งบาดนี้มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เอา สตาร์ทแรก หมุนครับ แล้วทีนี้มันก็จะหมุนได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ เป็นไปได้บ่พี่น้อง กฎฟิสิกส์ว่าจั่งใดนี่ ฝรั่งเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดเนี่ยพี่น้อง กฎฟิสิกส์ถูกต้องบ่ครับ หมุนได้อย่างต่อเนื่องเลยนี่ ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกครับ ดึงน้ำมาน่ะ เห็นบ่ พอมีน้ำหนักน้ำมันก็ไหลขึ้นมาได้นั่น เป็นไปได้บ่พี่น้องเนี่ย แบบนี้แหละ <laughs> เห็นไหม เอ้ย เห็นไหมครับ ดูแล้วน่าทึ่ง ไม่มีสายไฟ เห็นไหม เห็นไหม สุดยอดมาก มาตรฐาน ถ้าหากทำแบบนี้ได้นะ โรงไฟฟ้าบ่ต้องครับ เขื่อนบ่ต้องมี ไฟกะติดพี่น้อง ว่าจั่งใดครับ ฝืนแรงฟิสิกส์ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย เพื่อนบอกว่าช่างวิทย์ทำแบบนี้ให้หน่อย โอ้ย ผมสิไปหาล้อจักรยานฮ้างอยู่ไสอ้ายเอ้ย เฮ็ดเอาเองโลดอ้าย บ่มีล้อจักรยานฮ้างดอก อันขวดน้ำแนวนี้ก็จักสิไปหามาแต่สิได้จั่งใด เป็นตาหาอุปกรณ์ยากเว้ยพุ้นน่ะ มันหมุนดีเว้ยเฮ้ย เออ นะ เอ้า ว่ากันไป เพื่อนๆ คิดว่ายังไงครับ มันพอที่จะเป็นไปได้ไหมแบบนี้ เออ นะ มันคักเว้ย น่าทึ่งจริงๆ เลยนะเนี่ย เอ้ย เครื่องปั่นไฟพลังงานสะอาด